สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปจากช่อง Jetaime Tarot นะคะ ถือโอกาสกลับมาสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ วันสงกรานต์นะคะ วันขึ้นปีใหม่ไทยของชาวไทยทุกคนนะคะ แล้วก็ถือโอกาส มาเช็คกันดูนะคะว่าแอนลองแบ่งกลุ่มนะคะ ตามคำถามที่แอนจะถามไพ่นะคะ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มว่า ชาวราศีใดนะคะ กลุ่มใดที่จะเกี่ยวกับความรักนะคะหรือว่าชีวิตโดยรวมเนี่ยนะคะ จะแบ่งออกเป็นหัวข้อต่างๆนะคะ ซึ่งมาถึงกลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มของคนที่มีเกณฑ์ลมพัดหวนนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ จะต้องทำเป็น topic นี้ขึ้นมานะคะ ว่าเอ๊ะในช่วงหลังสงกรานต์นี้ราศีใดบ้างนะที่จะเด่นๆในเรื่องนี้เลยนะคะ คือเรื่องที่ถึงเวลาที่คนรักเก่าเขาจะวนกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายสำหรับท่านนะคะ แต่ว่าดวงมันเป็นอย่างนี้เนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ อ่านตามไพ่ แอนก็อ่านตามไพ่นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูกัน แอนก็ย้ำเหมือนเดิมเลยนะคะว่า เนี่ยคือ general reading เป็นพลังงานรวมนะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ ก็อาจจะยังไม่ตรงกับทุกท่าน หรือไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ก็ให้ตรงกับทุกท่านมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าใครที่มีข้อสงสัยมีข้อข้องใจอยากจะรู้คำถามส่วนตัวที่เป็นดวงของเราจริงๆนะคะ แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวได้เช่นเคย โดย Line เนี่ยเดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์แปะไลน์บอกไว้ให้นะคะ ด้านล่างของคลิปเลื่อนลงไปดูได้นะคะ โอเค ทีนี้มาถึงคลิปของเรานะคะว่า ชาวราศีใดหลังวันปีใหม่ไทยหรือหลังสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ คนรักเก่าหวนกลับมาหรือลมลมพัดหวนเอาอดีตเนี่ยกลับมาในชีวิตเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนอย่างที่แจ้งไปใน หน้าปกคลิปนะคะว่านั่นก็คือนะคะ Virgo ค่ะ ราศีกันย์ Cancer กรกฎค่ะ Aries ราศีเมษค่ะนะคะ กันย์กรกฎเมษเป็นสามราศีที่เด่นนะคะว่าในช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไปมีโอกาสที่ ลมจะพัดหวนคนเก่าจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งแบบนั้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันแอนเปิดไพ่ห้าใบแรกออกมาดูก่อนว่าแล้วณเวลาเนี้ยคนเก่าของคุณน่ะ เขารู้สึกยังไงกับพวกคุณบ้างนะคะซึ่งไพ่อาจจะสลับกันเป็น vice versa ได้ความรู้สึกคุณเป็นความรู้สึกเขาความรู้สึกเขาเป็นความรู้สึกคุณเช่นเคยนะคะทีนี้มาดูกันณเวลานี้ถามความรู้สึกเขานะคะเขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึกว่า แอนแอนรู้สึกจากไพ่พอเปิดมาปุ๊บความรู้สึกที่มันกระแทกใจแอนครั้งแรกเลยก็คือรู้สึกผิดค่ะ รู้สึกผิด เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันจบไปในครั้งที่แล้วอ่ะมันเป็นเพราะตัวเขาเอง มันเป็นความผิดของเขาเองถ้าเป็นสลับกันก็คือคุณรู้สึกแบบนี้เนาะแต่ณเวลาเนี้ย ถือถือว่าเราถามความรู้สึกเขาก่อนนะคะว่าเขารู้สึกว่าเพราะเขาเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนั้นอ่ะมันจบลงไป ถ้าเลือกได้เขาอยากจะทำให้มันดีกว่านั้น อยากจะทำให้ถูกต้องกว่านั้น ไม่อยากทำผิดแบบนั้น อยากจะทำให้มัน เหมาะสมกว่านั้นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ไม่อยากทำในสิ่งที่ผิดบาป ไม่อยากทำให้สิ่งที่มันไม่ดี เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ หรือถ้าใครจะถามว่าแล้วเขารู้ตัวไหมคะ เขารู้ตัวไหมคะว่าเขาผิด สำนึกไหมครับ สำนึกไหมคะ สำนึกค่ะ จากไพ่สองใบนี้คือเขาสำนึก เขาไม่ใช่คนที่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมความรู้สึกตัวเอง ณ เวลานั้นมันมันหลงไหล มันลุ่มหลง มันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่าในใจมันไปในด้านที่แบบอีกด้านนึงอะค่ะ อาจจะไปในด้านมืดเนาะ ไม่ได้ไปในด้านสว่าง เขาเลยตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบนั้นลงไปนะคะ ณ เวลาเนี้ยได้สติแล้วนะคะ ก็รู้แล้วนะคะ ว่าตอนนั้นมันไม่น่าจะตัดสินใจอย่างนั้นเลย ทำไมนะเวลานั้นเราตัดสินใจแบบนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลยค่ะ เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติ เขาก็ยังมีความสุขดีนะครับ แบบนี้นะคะ ก็เขาเก็บอาการนะคุณนะคะ เขาไม่แสดงออก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องโซเชียลหรือในเรื่องคำพูด เขาจะค่อนข้างเก็บทรง คนคนนี้จะพูดก็แต่เมื่อสนิทจริงๆ หรือไว้ใจจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะพูดนะ แล้วถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่า แน่นอนแหละ เขาสลัดคุณออกจากความคิดไม่ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ย้อนคิดถึงแต่ความดีของคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขาอะนะ แล้วเขาเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเออเขาตัดเราไม่ได้เนาะ ตัดเราไม่ขาดนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ แล้วหลังจากเนี้ย เขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะเข้าหาคนใกล้ตัวของคุณ เขาจะเข้าหาคนใกล้ตัวของคุณ คนในครอบครัว เข้าทางคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนสนิท หรือคนที่อยู่รอบตัวคุณ คนที่เป็นเหมือนครอบครัวคุณ เพื่อนที่ทำงาน อย่างเงี้ย คนที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้ หรือบอกเล่าความรู้สึกได้ หรือคนที่เขารู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะไม่ได้เกลียดเขา คนคนนั้นน่ะไม่ได้แบบรู้สึกเป็นลบต่อเขา หรือคนคนนั้นคงจะไม่ปิดกั้นเขา ไม่ต่อต้านเขา เขาจะเข้าหาคนคนนั้นนะคะ เพราะตอนนี้เขาลังเลมาก เขาอะอยากจะติดต่อคุณ อยากจะเข้าหาคุณมากๆ แต่เขาไม่รู้ว่าจะ action ยังไง เขาไม่รู้ว่าจะเข้าหาใคร ให้เขาทักไปก่อนเขาไม่ทำนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะเหมือนกันในตอนนี้นะคะ แล้วก็มโน มโนไปว่า เอ้ย ถ้าทักไปหาเขา เขาจะด่าแน่เลย เขาจะว่าแน่เลย เขาจะอย่างง้นอย่างนี้ เขาจะบล็อกแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย คือมโนอยู่นะคะ คิดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาจะลงมือทำ เขาจะไม่ เขาจะไม่ทำด้วยตัวเอง เขาจะผ่านคนกลางนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ คราวนี้อะไรก็ตามที่คุณเคยรู้สึกว่าคุณไม่กระจ่าง คุณไม่ชัดเจน อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกไม่เคลียร์ในตอนนั้น ความลับอะไรก็ตามที่เขาเคยปิดบังคุณ เคยมีอยู่ หรือว่าเคยทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือ เรื่องแย่ๆที่มันเคยทำให้คุณกับเขาเลิกกันน่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะเคลียร์ประเด็นนั้นนะ เขาพร้อมที่จะเปิดเผยกับคุณทุกอย่าง เขาพร้อมที่จะพูด เขาพร้อมที่จะเล่า เขาพร้อมที่จะให้ความกระจ่าง เขาพร้อมที่จะสารภาพทั้งหมด นะคะ ถ้าคุณอยากรู้นะ คุณเป็นต่อเลยอะตอนนี้คือคุณเป็นคนคุมเกมเลย คุณเป็นทุกอย่างเลยตอนนี้ณเวลาเนี้ยนะคะไพ่ The Empress ไม่ได้หมายแทนแค่ทุกผู้หญิงนะ แต่หมายถึงณเวลานั้นคุณคือแบบ คุณคือแบบ คนที่แบบเป็นใหญ่อะในบรรดาไพ่สามใบเนี้ยนะคะ คุณคือคนที่กำหนดทุกอย่างนะคะกำหนดตัวเขาเลยนะคะ คุณคือคนที่จะทำให้เขาสุขก็ได้ ทุกข์ก็ได้นะคะ คุณคือคนที่เป็นต่อในเกมนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าพอแอนพูดแบบนี้แล้วคุณจะไปยังไงกับเขาก็ได้เนาะ แอนก็ไม่อยากให้ คือคนเราอ่ะมันมีมิตรมีดีกว่ามีศัตรู แอนพูดอย่างนี้ละกัน ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเขาทำขนาดนั้นคุณแอนยังจะแบบไปเข้าข้างมันหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ แต่ไม่อยากจะให้ อะไรมันรุนแรงแล้วเราจะผลักมิตร ไปเป็นศัตรูอย่างที่แอนพูดตลอดเมื่อก่อนในหลายๆคลิปนะว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะคะ ได้ partner คนหนึ่งกลับมาถึงจะไม่ได้กลับมารักกันเนาะ แต่คุณอาจจะ กับเขาอาจจะได้พึ่งพากันในอนาคตเราไม่รู้นะคะ เราเผื่อเผื่อทางไว้จะดีกว่านะคะ แล้วมาดูความรู้สึกคุณหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกคุณหน่อย ว่าแนวโน้มเนี่ยจะยังไงดีกับเขา อืม ถามว่าโกรธไหม มันก็ผ่านมานานแล้วล่ะนะคะ มันก็ไม่ได้นั่งอาฆาตแค้นกันหรอก แต่ถามว่าลืมไหม แน่นอนค่ะ ไม่ลืม ไม่โกรธค่ะ แต่ไม่ลืมนะคะ ไม่โกรธครับ แต่ยังไม่ลืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ ณ เวลานั้นน่ะ ความทรงจำที่ว่า เออ เราเคยทุกข์แค่ไหน เราเคยลำบากแค่ไหน เราเคยเสียใจแค่ไหน มันยังอยู่อะค่ะ ความรู้สึกพวกเนี้ย ระหว่างคุณกับเขาอะ มันยังอยู่ มัน มันทำให้ มันทำให้เขาอะ แบบ มันทำให้คุณกับเขาอะ อาจจะเป็นทั้งความรู้สึกของคุณกับเขา มันทำให้ทั้งคู่อ่ะ ปิด ปิดใจต่อกันมาเป็นเวลานาน อาจจะไม่ได้ติดต่อกันเลยตั้งแต่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าความรู้สึกเนี้ยมันยังอยู่ ว่าเราเคยเสียใจแค่ไหน เราเคยร้องไห้ยังไง เราเคยชีวิตโอ้โหเป๋ไปเลยอะไรแบบเนี้ย กว่าจะกลับมาตั้งตัวได้นะ เวลามันผ่านไปนานแล้ว แต่ความรู้สึกพวกเนี้ยมันยังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่า มันอาจจะต้องใช้เวลา มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากเนี้ย หลังสงกรานต์เนี้ย นานเลยค่ะ กว่าที่จะได้กลับมา ถ้าใครที่ อันแบ่งเป็นสองประเด็นเนาะ ประเด็นแรกก็คือถ้าใครที่คิดว่าจะกลับมาเป็นคนรักกันจะกลับมาคบกันอีก มันจะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บนะคะ มันจะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บกลับมาคุยปุ๊บคบกันได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกทั้งคุณและเขามันมีปมในใจ เขาก็รู้สึกผิด คุณก็รู้สึกแย่แบบนี้นะคะ มันมีปมในใจ มันต้องใช้เวลานานในการที่คือคุณคุณรู้สึกว่าอยากจะดูเขาเป็นนานๆเลยอะว่านิสัยเปลี่ยนจริงหรือเปล่า สำนึกจริงหรือเปล่า อย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลามากๆ หรือคู่ไหนที่แน่ใจว่าต่างคนต่าง move on เริ่มต้นใหม่แล้ว ไม่กลับมาเป็นคนรักกันอีก ก็จะเป็นเพื่อนกันได้ แต่เป็นเพื่อนกันในแบบ ในแบบที่ต่างฝ่ายต่างแบบเออไม่ได้เป็นเพื่อน ไม่ได้กลับมาเป็นเพื่อนสนิทอะค่ะ แต่หมายถึงว่ามีอะไรทักทายได้ มีอะไรพูดคุยกันได้นะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไปมีหนทางของตัวเองแล้วแบบนี้ค่ะ แต่แอนไม่ได้บอกว่าปิดปิดโอกาส เรื่องการจะกลับมาคบกันหรือไม่คบกันยังไงนะคะ หรือว่าแอนจะไม่ตัดสินนะคะ แอนไม่มีสิทธิ์ตัดสินชีวิตใคร ไม่มีสิทธิ์ไปบอกใครว่าหุยกลับไปก็โง่แล้วเขาทำขนาดนี้ หรือไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่ากลับไปเลย กลับไปหาเขาเหอะเฮ้ยทำไมไม่กลับไปล่ะแบบนี้ไม่มีสิทธิ์นะคะ เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินชีวิตใคร เพราะเราไม่ได้อยู่จุดนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือแนวโน้มของไพ่ที่จะเกิดขึ้น และแอนก็บอกได้แค่ว่าโอเค ถ้าอยากรู้ว่าเขารู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดแล้ว เขาสำนึกไหมเขาสำนึกผิดแล้ว เขาจะติดต่อมาหาคุณยังไง ก็คือติดต่อผ่านทางบุคคลที่สามนะคะ และถ้าถามว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาติดต่อพูดคุยเองไหมมีโอกาสค่ะ แต่อยู่แค่ว่าคุณสองคนเนี่ยจะทำให้มันอยู่ในสถานะไหนกำหนดกรอบมันไว้แค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ มาดูคำแนะนำกัน หยางบอกแล้วว่ามันมันจะมีการกระทำอะนะคะหยางเป็นพลังงานของไพ่ที่ energy อะการกระทำการกระตุ้นการลุยการบุกนะคะไม่ใช่ energy ของการอยู่เฉยๆเป็นพลังงานของเพศชายเป็นพลังงานของการกระฉับกระเฉงเขาจะเขาจะมี energy ที่จะทำมี energy จะอาจจะนิ่งๆเฉยๆมานานตอนนี้อยากจะบุกอยากจะรุกเราอย่างเงี้ยนะคะแล้วทุกอย่างมันกำลังหมุนวน round and round นะคะก็คือทุกอย่างมันกำลังจะหมุนวนกลับมาอีกครั้งเขาจะทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นนะมันกลับมาอีกไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะลืมเลือนไปแล้วว่าเราเคยคิดถึงเขานะเราเคยรักเขานะหรือเราเคยเสียใจเพราะเขามากแค่ไหนความรู้สึกเหล่านี้เรื่องเหล่านี้มันจะดำเนินกลับมาอีกมันจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกนะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะรีบร้อนนะทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่แอนบอกเรื่องกับเรื่องของคุณกับเขามันต้องใช้เวลามันต้องมีขนบธรรมเนียมมันมีสิ่งที่ปฏิบัติมาว่าเออมันควรจะเป็นอย่างนี้นะมันควรจะไป step สองแบบนี้ step สามแบบนี้แบบนี้ค่ะมันต้องใช้เวลานะคะแต่เอาเป็นว่ามีเกณฑ์อย่างยิ่งนะคะที่ทุกคนที่อยู่ในราศีนี้มีเกณฑ์บางท่านบางท่านดีกว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะคือคือ ทุกราศีที่พูดมาทั้งสามราศีนี้นะคะนั่นก็คือกันย์กรกฎเมษมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะหวนกลับมาในช่วงหลังจากสงกรานต์นี้นั่นเองนะคะโอเคคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ